สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน ผมโค้ชอั้นนะครับผมจากเพจ Eat Sleep and Trade นะครับ เรามาเจอกันวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีตามเวลาประเทศไทย เรามาอัปเดตสถานะของกราฟทองกันต่อจากเมื่อวาน นะครับผม เพื่อนๆจะเห็น ได้ว่าเนี่ย อันนี้คือเส้นปะสีขาวที่เรานับกันไปแล้วเมื่อวานเนาะว่าเป็นเป็นเส้นปะของการแบ่งท่อนของ Time Frame Week ซึ่งเรานับได้สามท่อนตอนนี้ และผมได้เกริ่นไว้เมื่อวานว่าการพักฐานของเขาท่อนนี้ น่าจะใกล้เคียงกับท่อนนี้ ที่เขาทำพักฐาน ของ Time Frame Week เนาะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ ดูจากทรงแต่ว่าจะไม่เหมือนกันเห็นไหมว่ามัน เอ่อตอนนี้ณปัจจุบันเนี้ย เขามีแท่งเขียวค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างสูง นะครับผมเราก็เลยอาจจะ วางแผนไว้แบบนี้ เมื่อวานผมให้ให้จังหวะเข้าเซลล์ใน time frame ใหญ่ ในราคานี้ แต่ไปไม่ถึงเนาะเพราะว่าอีกนิดเดียว ผมให้เมื่อวานผมวัดวัดไว้ตรงนี้ ของ Time Frame Week คือท่อนสีขาว ที่ราคา หนึ่งหกเจ็ดหก กับ หนึ่งหกเจ็ดเก้า เนาะตกลงว่าไปมาไม่ถึง นะครับเขาก็เลยแล้วเขาย่อก่อนแต่ไม่แน่นะเพราะเขายังไม่จบรอบของเขาในขานี้โอกาสที่เขาจะ ใน Time Frame ที่ใหญ่กว่านี้อาจจะมีโอกาสที่เขาจะไปแตะได้แต่ตอนนี้เรามาโฟกัสที่ขาสวิงของท่อนนี้ก่อน ซึ่งเมื่อวานผมลองวัดดูของท่อนนี้แค่นี้ คือผมเอาท่อนนี้วัด แล้วผมหาเป้าแล้วผมเข้าเซลล์ เมื่อคืน แล้วก็เซลล์ทิ้งไว้ตอนเช้า เนาะแล้วมันวัดได้เท่าไหร่ผมพอพอพอผมเอาท่อนนี้มาวัดกัน ตกลงว่ามันได้ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เป้าที่ผมมองว่าเออ ไม่ควรเกินถ้าเกินผมก็ อาจจะมี เอส แอล ไปแต่ผมมองว่าพอมันไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ของขาสวิงท่อนนี้ ผมก็เลย อ่ะลุ้นถือบายกันต่อแล้วตอนเช้าก็ลงมาก็ทำกำไรกันไป และตอนนี้ ผมจะให้นับ เป็นแบบไหน นะครับผมเราก็ เราก็จะเล่นแบบนี้ เราก็จะใช้แค่ท่อนนี้ในการในการเข้าเล่น เราจะไม่ดู time frame เราจะไม่พูดถึง เอ่อ time frame อื่นหรือส่วนอื่นแล้วเนาะ เราจะมาโฟกัสกันแค่นี้ ซึ่งถ้าเป็นการพักฐานตรงเนี้ย มันก็จะมันก็จะเป็น A B C ท่อนเนี้ยเขาอาจจะทำ A แล้วเดี๋ยวทำ B แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเป็น C ขึ้นไป อาจจะ C ขึ้นไปถึงถึงแนวนี้ก็ได้นะครับผม แต่ตอนเนี้ยพอได้พอพอโครงสร้างเราเข้าใจโครงสร้างนี้ก่อนละ เดี๋ยวตรงนี้เรามาโฟกัสกันที่ว่าเราหาจุดเข้า sell เข้า sell เข้า buy กันเราก็จับท่อนนี้ตี Fibo มาก่อน โอกาสที่กราฟเขาจะลง มาถึงสำหรับฝั่งขา sell มาถึงก็ผมมองว่าน่าจะ หนึ่งหกสามสามจุดเก้าศูนย์หก หนึ่งหกสามเก้าจุดสี่สี่หก ถ้าหลุดนี้คือ เอส แอล อันนี้สำหรับโซน buy ราคา buy บวก ที พี ของ sell นะครับผม เพราะตอนนี้ time frame ย่อยตรงนี้เราอาจจะให้เป็น A เดี๋ยวเขาดีขึ้นไปทำ B แล้วก็ลงมา C แถบนี้ แถวๆนี้ แล้วเราก็ buy ต่อ ส่วนคนที่เปิดฝั่ง sell อยู่ ลุ้นอย่าให้เขาหลุด low นะครับ เมื่อคืนผม sell ตรงนี้ ราคานี้นะ ผมก็ลุ้นอยู่ว่าถ้าเขาไม่เกิน ไม่ทะลุตรงนี้ผมก็ยังจะถือหน้า sell อยู่ เพราะโอกาสที่เขาจะเด้งขึ้นไปแล้วเขาจะกลับตัว ตอนนี้เป็นแท่งเขียวเนาะ แล้วเขาจะกลับตัวมายังไง เราก็เดี๋ยวเอา Fibo วัด วัด A ทำ B จุดที่เราจะเข้า sell กันเลยก็คือ ราคานี้ หนึ่งหกห้า สี่จุดแปด หนึ่งหกห้าสองจุดสองหกศูนย์ ก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ นะครับผม รออันเนี้ย เมื่อเช้าแล้วค่ำ เนาะอันนี้ก็เป็นโซนเข้า sell และ ที พี ก็คือตรงนี้ บวกกับ โซน buy นะครับผม ที พี ของ sell เพื่อนๆพอจะเห็นแนวทางในการเทรดนะครับ ก่อนตลาดอเมริกามาเพื่อนๆก็ลองลองเอาไอเดียของโค้ชอันไปไปพิจารณาในการเทรดดูนะครับแล้ว สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนจากกันไปก็ให้ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้โค้ชอันและก็เพจ Eat Sleep and Trade ด้วยนะครับขอให้เพื่อนพอร์ตฟ้าสดใสกำไร ปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ